สองสามแต่สิว่า
แล้ว <laughs>
นั่งกินเทื่อเดียว
อิงตามเนาะพี่น้อง
ไม่ค่อยเห็นกินเทื่อเดียว กินแต่หัวแลงแล้วเลยมาได้
มีเวลาบ่ อยากเอามากิน
มันพูดว่าเพื่อเห็น สุดยอดแฮงอยู่หัวหอยเนาะ
เงาะ
ไม่ใช่ แซ่บโพดเนาะ
บวบ
มันจะบินแล้วยักบ่
โอ้ย น้ำคายพี่น้อง ของดีไม่น้อย
หัวหนึ่งนะต้องต่อสามคำ
นี่ก็ตาม
เอ้า โอเค ผมจะกินเลย ว่าครับ
พอแล้วบ่
โอ้ ต่อกิโล อิ่มแล้วก่อน เพราะว่าเบมใช่เบม โดย กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาเลาะดงเลาะป่าตามเคยพี่น้องเอ้ย ภาพก็อาจสิบ่นิ่งแหน่เด้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาหาเก็บหอยหอมแหน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็หาอยู่หากินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศก่อน มาสามคนคือเก่าเนาะ พ่อน้องตุน โดยสบายดีพ่อน้องตุน
สบายดีเนาะ
โดยสบายดีบ่าวเวียด
เด้อ
โธ่ พี่น้องเอ้ย ฮอดจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้อง
ไปถือไปเท่าเอาต้าเอ้ย
ถือหม้อถือหยังมา
ยุงกินหูจนลง
เตรียมที่ต้มหอยพี่น้องเอ้ย นี่คือจุดที่พักแมลงบ่นี่ โอ้ พี่น้อง
หมากกระบกหล่นหมดแล้วว่าต้า
เนาะ นอนอยู่นำต้นไม้นี่ละ เดี๋ยวสิพากันเฮ็ดห้างเพิ่มแมลง
โดย
เพราะว่าปกติซุมเจ้าเข้ามาสองคนแม่นบ่
แม่น
โอ้
เข้ามาว่าต้าแต่ดนๆ ตั้งแต่ดำนาแล้ว
เนาะ เข้ามาเพิ่นว่า คือบ่าวเวียดก็เป็นจังได๋ช่วงนี้ คือว่าเงียบหายจากการเฮ็ดยูทูบ
ยูทูบแม่นบ่
โดย
โดย จังใดขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือว่านั่นละพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องยูทูบนี่ก็ได้ เครื่องไม้เครื่องมือแน่บ่าวต้าเอ้ย แน่เฮาก็ตัวเครื่องไม้เครื่องมือเฮามันบ่ครบนะ
แล้วก็เลยโจะก่อน
แม่น
เอ้า พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดต่อไปก็อาจบ่แน่เนาะ เดี๋ยวบ่าวต้าสิได้เอาช่องของเพิ่นมาดำเนินการต่อพี่น้องเอ้ย
สายดงบ่
ซุมเจ้าได้ยินบ่คืนนี้นะ
คือเสียวชี้วับอยู่เนาะ
เสียงกระฮอกได้คืนนี้นะ โอลีไหม ก๊อกโลดเนาะ บาดหนึ่ง อยู่ทางนั้นแหละ ก็จะว่าเฮ็ดก็ ก็น่าสิเฮ็ดแบบว่าวิถีชีวิตทั่วไปหรือว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละ
โดย
ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ด YouTube แล้วถ้าว่าลูกใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วสิไปใช้ไปไทยซั่นบ่
แม่น
โอ
ก็ฟังเบิ่งก็บางทีเพิ่นก็
้
สิไปเดือนหน้าเดือนในแหละบ่ตาเอ้ยถ้าซุเพิ่นขึ้นมาก่อนถ้าเขาเอื้อยขึ้นมา
โอ้ ไปไวได้ซะเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ก็นั่นแหละจังว่า คิดไปหลายแห่งอุกใจบ่ตาเอ้ยเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเฮ็ด
อุกใจ
YouTube นี่ก็โอ้ย
เพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องบัดยามไปเฮ็ดอีหยังจักอย่างมันกันเพื่อสิผ่านพี่น้องเอ้ยก็เลยโจะ ป้าเฮาสินอนนี่เนาะบ่แลงเนาะหวังว่าคือฝน
ยุงหลายเด้อบ่ตา
สิบ่ตกบ่ท่าแห้งแก้เสืออยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเด้เสียงกระหอกอะไร เนาะ โดยเนาะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ท่าได้ยินเสียงกระหอกเลยพี่น้อง เจ้าได้ยินข่อยบอกเลย
บ่คือแบบสมอยตอนนี้หูอื้อเลย
หรือว่าข่อยตาฝาด พอน้องตูนได้บังหอยเลย
ได้แต่หอย
นี่พี่น้องใช้หอยนะพอน้องตูน
ได้จักหมากแล้วพอดังไฟต้มอยู่ไปจักว่าตาเริ่มหิวข้าวได้นี่
นี่เนาะ
อ๋อโต
ถือว่า อุปกรณ์ ใน
โอ้หน่วยทางหลังเจ้านะบ่ตา
ไผ
ฮะ เหมือนพากันเก็บหอยป้าไว้แล้วพากันมาท่วงบ่
โอ้
หัน
เหล่ตวดนี่
อ๋อโต
นี่
หุ่นเนาะเอาแล้วเพราะฉันก็พากันดังไฟขึ้นเลยแม่ฉัน
เนาะ
จุมเจ้าบ่ได้อยากข้าวอยากน้ำบ่ใช่
เอาแล้วก็ปีนี้นะหากแล้วมาสองเทื่อพี่น้องเอ้ยเทื่อตะบิดนะมากลางเว้นมื้อนี้นะสินอนค้างคืนพี่น้องเอ้ย
เนาะ ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้หยังเนาะบ่ตา
เพราะว่า สิได้อย่างกินแรงมื้อนี้พี่น้องพูดแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะกลับเฮาก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิ
แม่น
พากันแยกย้ายไป จังใดดักสัตว์ป่าบ่
หา แม่นหาจอบหาเพิกเบิ่งว่า
ดักสัตว์ป่าแล้วก็
สิได้หรือบ่
ฮะ เดี๋ยวอูดยุง
สิได้แก้มือเลย
หุ่นเนาะอันเดียวหนึงก็โอ้ย
สิได้แก้มือเลยแก้บ่เหยียดเลยตั้งใจบ่เหยียดเฮ็ดขี้เอาไว้นี่
เป้าหมายนะ หอยพี่น้องหอยหอม แล้วก็มักไม้ป่าแต่สิได้แต่ว่าช่วงนี้มันเดี๋ยวเบิดแล้วล่ะ
บ่มีดอกว่าตาย
บ่มีแล้วไม่ป่า
แต่ว่าบอต้านะคนมักเดินดงเดินป่านะพี่น้องเลย แบบ น้ำว่างๆก็มานี่ก็เพื่อสิขอสาวเมย์เพิ่นได้พี่น้อง
ถ้าว่าบ่ตาได้อันเนี้ยไปฝากไปต้อนเพิ่นนี่บ่ได้ยะให้มาคุมื้อ
เมื่อนั้นนะเบาเวียดก็เบาจิตเพิ่นเห็นโตอีเห็นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาบ่ทัน
วีซ่ายังบ่ถึงบ่ตาย
อีทางบ่เถิง
แม่นตั้งแต่ดำนาแล้วหากำลังเข้ามาสองเทื่อ
มาสองเทื่อ
แม่นสองเทื่อนี่แหละ
โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอต้าสิพาพ่อแม่พี่น้อง ทางใดจุมเจ้าเคยได้ยินมันฮ้อง
ก็ฮ้องหั่นบ่ ก็ทั่วไปเลยแถวนี้น่ะ
มีบ่เลยแม่นบ่
นี่
ป้า
มีฮ้
ด
มื้อเช้านี่ไก่พร้อมได้บ่ตาย
องทั่ว
แถวนี้ได้
แต่ว่าใกล้นี่ขึ้นไปเส้นนี้มีทางนำขึ้นไป
แต่ อันนี้ก็มีทางแบบบ่นี่ โอ้ ถ้ามีทางไปนี่ แต่ว่า
ลงไปนี่ก็มีทาง
มีทางไปอีก ไป ถ้าเฮาเว้ากันอยู่นี่มันสิบ่ได้เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งลาดเลาแล้วก็นั่งแถวต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไป ไป โอเค พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็บ่พ้ออีหยังจักอย่างพี่น้อง พ้อแต่หมากขี้หอย ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดกระท่อม ให้พ่อน้องตูนกับบ่าวเวียดเพิ่น พ้อกระฮอกแน่ ไก่ป่าแน่ แล้วก็กระแตแน่นะ บ่ได้ บ่าวจิตเด้
ไปพ้อฮอกตัวหนึ่ง
พ้อบ่าวเวียดก็แล่นตุ้นตุ้นลงพุ้นน่ะ
มื้อเช้าก่อน
ไก่ป่านะ เห็นแต่มันบินออกไก่ป่านะ โอ้ บัดกระแตบัดฮ้องเปียกๆ เปียกอยู่นะ บ่เห็นโต
เป็นหนาวจังว่าฮ้องเปียก
จังว่า
ย่านฝนตกอยู่แลงนี่เนาะ
<laughs> กระท่อมพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นอนหน้าเงาไม้แหละเนาะ
มุงไว้ยันแบบว่าฝนตกมามันสิยากนะ
นี่ แต่ยางนี่ก็เอาจากทางขี้เหงื่อบ่าวเวียดเพิ่นนะ
เดี๋ยวแต่บ่มียาอุ่นยุงบ่ตาย
เพิ่นฝากเครื่องมาเลย ห้อยว่าจะใช้งานได้อยู่บ่จัก เข้าไปป่าไปดอนนี่ หยิบใส่กันซะบ่ตาย
ไฟก็ยังบ่ได้ดังพี่น้องเอ้ย ดังไฟไว้พร้อมเด้นี่ ต้มหอยพี่น้อง ว้า
คักเนาะตาเนาะ
คัก
นี่มันทางนั้น
โอ้ย สักอันจ้อโพดเนาะ พี่ เห็นมันบ่นี่
จ้อโพดบ่
นี่ อึ๊บ ย่า พี่น้องเอ้ย ภาพไปอาจสิดึดๆ ดันๆ เนี่ย
เห็นบ่ว่าตา
เออ พี่
ไปมัดดูพอกระตุนทางนั้น
นี่
เนาะ เออ เนี่ย
มันก็ย้ายกองไฟเอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตอยู่ป่าอยู่ดอน
จักอยู่ว่าลำบากมันจะเข้ามาเนาะบ่ตา
แม่น คือบ่าวต้านี่มักในการแบบว่า หาก้านหาเยื่องนะพี่น้องเอ้ย
อดบ่ได้เนาะ เห็น
อดบ่ได้
เข้าไปเรื่อย
<laughs> แต่ก่อนก็มาเรื่อยเด้พี่น้อง แต่คราวยังบ่ได้เฮ็ดยูทูบเนาะ มาตลอดกับบ่าวเวียดเพิ่น แล้วก็มีคนหนึ่งเพิ่นเอาเมียแล้วพี่น้อง
บ่ต้าซิดให้ได้อันติดดง
โอ้ เสียงนกเขาพี่น้อง กิ๊กกิ๊กกิ๊ก คือตอนทำนี่นี่คือบ่มีคนเข้ามาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอค่ำๆ พุ้นเนาะ เสียงยิงตึมพำๆ เลยพี่น้อง
ถอดลักคนที่ ถอดลักซักใหม่
เออ ซักสียื่นออกมาพี่ มันโกบมาโพด เออ เออ ได้แล้ว ซักเขาแล้วก็โพน
พอฝนมาห้ำหัวเนาะบ่ตา
โอ้ย นี่แหละ
พอน้ำหมอกบ่ถึกน้อยหนึ่งก็เอา
โอ้ น้ำหมอกถึกเดิกมาเดิกมาหนาวคือจัง แต่บ่นอนห้างบัดปวกพี่น้องเอ้ย
เข้าท่าบ่าวต้าเอ้ย
เข้าท่าบ่บาด
เบิ่ง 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 ลองนั่งเบิ่งนี่
ลองนอนเบิ่งกันเด้อบ่าวต้าเด้อ
เออ อย่าเป็นคือบ่าวบัวไลเด้อ
บ่าวบัวไลก็คอนเทนต์ของเพิ่นเนาะ
กราบเลยเนาะ
โอ้ย บ่าวต้าเอ้ย
ได้เรื่องกันบ่ อ๋อ โต ได้เรื่อง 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 พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อยากกินข้าวดังไฟเลยแม่
มา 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 ข้อยถ่าเลยกับไฟเจ้าได้เดี๋ยวนี้
มอมแมมเบิดเนาะมื้อนี้
ใส่ก็บักหอยแกงมาคือนี่
ยังบ่ได้เก็บเลยบ่
ยัง ตกบ่ทันแหละ อ้าว นกก็ไป เพราะนกบาดนี้
เอาปะไว้นี่นะ ปะไว้นี่นะ
เออ นี่เด้ฮะ ขึ้นต้นไม้แล้ว นี่เห็นป่ะ
โอ้ ไปไวมาง่ายแท้
หอยหมาก หอยเดือพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาไว้บ่
เนื้อตกเท่านั้นแหละ
สิเอาหยังเนาะดังบาดนี้
ตกนำบ่าวเวียด
มีบ่ อ๋อ เตรียมพร้อมอีก
ชื่อได้
นี่
เตรียม
เบิดนี่ก็ติดแล้วบ่าวต้าเอ้ย
เอา จับ จับเถอะเนาะ จับกล้องเถอะเจ้า เออ ง่ายบ่อนนี่จักหน่อยเนาะ
เอาบ่อนใดก็ได้ คืออยากเบลอๆ เนาะ บ่าวต้ากล้องก็เนาะ
โอ้ย มันน่ะสู้ชีวิตได้เหยียบช่วง
โอ้ กล้องสู้ชีวิตเนาะ โทรศัพท์สู้ชีวิต
เครื่องเดียวนี่ก็ได้ และ <coughs> นี่แหละ หลายคนก็ว่าคือบ่เฮ็ด สามีแน่ โทรศัพท์นี่แหละ
บ่าวต้าดังไฟบ่ติด บ่ต้องเอาลูกเอาเมียเด้อ
เอาเลยเด้
เอาแล้วก็เอาใหม่แล้วเนาะ
ว้าย
เริ่มใหม่แล้ว ว่าดังไฟบ่ติด
ได้เลย
คืนฮ้อน เขาท่าอยู่บ่เนาะ ดังไฟบ่มีไม้น้อย นี่ <laughs> จูดได้สิไปหาบัดนี้ อ๋อ
ก็สิไปยิงกระแตน่ะ ยุงหลายบ่ตาย
พ่อเพื่อนบ่
พ่ออยู่ 2 บาท ยุงตีงอแงกงอแงก ยุงมันตื่น
นี่แกพ่อได้เสียงมันขัน บ่ฮู้ว่ามันอยู่จุดใด เอาไปมาไปก่อน
นั่นแหละเนาะ
ได้ยินบ่เสียงแก๊กไก่ป่าได้นะ ไปคิดว่านกเขาเข้าเด้อนั่นเด้อ แบบมันแถลงเป็นได้ไกลกัน
แบบมีมวยบ่
มีมวยแล้ว บ่าวต้าเข้าไปรถ โห บ่แม่นนกเข้านี่บ่ บินปึ้งไป
คันบ่มีขี้กระตกนี่
ฮะ
มันนกขี้กระเดือน
นกขี้เดือนบ่เดือนแล้วใหญ่หนึ่งกว่านี่
ส่ำไก่เนี่ยบ่ตาย นกขี้กระเดือนเนี่ย
โอ้ อยากว่าแม่นจ้ะ เพิ่นชะนี่ โอ้ย แตกแตน
สะคือกันกับไก่เลย
น่ากินขี้กระเดือนเนาะ
แม่น
ยันแม่นอยู่
โอ้ ยุงเนาะ
บ่ ให้แน่ ดึกๆ มาแล้ว บ่อยากมีปานใด
ฟ้าดังเทิงฟ้าแจ้งตอนนี้
แต่นั้นอยู่ง่าบกหักลงนี่
ใกล้ๆ นี้
อันนี้ก็นี่เด้ น้ำกก บกใหญ่นะ มื้อตื่นเช้าเลย ไปจัดการเลย เดี๋ยวสิไปอ้อมกระฮอกกับบ่าวเวียดก่อน บ่าวเวียดเพิ่นเห็น
บนสีแถววังกกไม้ใหญ่หักนี่ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
เอาให้ได้นะมื้ออื่นนี่
มีกกขะโล้นสองต้นนะมันนะ แต่ละต้นนี่แบบเครือขึ้น โอ้ เป็นเหี่ยวอย่างดี
มันน่ะ ทางขึ้นที่
นี่สูงต้นไม้ให้หักนี่ โอ้ย ยุง เสียงยุงบิน
มาป่า มาป่าก็ต้องกินสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ย ได้ เดี๋ยวเข้าดราม่าเด้อเนาะ ผู้ใดบ่หา ผู้ใดบ่กินแล้วก็
บ่ตามดังไฟแล้วก่อน ยังค้างหม้อบักหอยเดือเฮา กดอ้อย เอ้ย อ้อยอีกหน่อยเนาะ บ่ตาเนาะ
บ่ขมบ่ยาม
ขมคือกันแหละ ยามใดก็เนาะ
แต่หัวมันนะบ่ตาเอ้ย
เบื่อบ่ขี้
จังว่าอีกแล้ว บ่เคยกิน บ่กล้ากินเนาะ
กินบ่ได้
ปัดมือ
ขมแฮง
นี่เนาะ มักสิหอยเดือ กำลัง เพิ่นว่าหอยหัวแหล่ที่กินบ่ได้เพิ่นว่า
แต่ผู้ใดกินบ่ได้ก็ถิ่มได้
โย กินบ่ได้ ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งนี่แหละ
โอ้ แมงงอดบาดนี่ โอ้
ระวังเด้อ โอ้ย แม่นเกิดบาทหนึ่ง
เดี๋ยวบ่กำ
เขาขายได้บ่ตาเอ้ย แมงงอด
แม่นอีหลี
โลหนึ่งเท่าใดเนาะ
300,000 กีบ
300,000 กีบ
เลิกอีหลีได้แมงงอด
บัดทางเขตบ้านทางพะลานพุ้น เพิ่นซื้อโลหนึ่ง 500,000
ดีได้บ่โลละล้านคือปีที่แล้วเฮอกันเนาะ
มาก้านเอาอยู่ดงนี่ห้วยเนาะ บ่ตา
มันน่ะโว้ย มันบ่ค่อยมีปานใด
ก้านเบิดคืนสิบ่ได้บ่โลหนึ่งเนาะ
มันมีไฟโคมมันต่างหากนะ
บาดนี้รอแต่ไฟติดพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเนาะ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพ่อพี่น้อง กินข้าว ต้ม
ต้มหมากขี้หอยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิ้งนกพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็หนูเนาะพี่น้อง แต่ว่ายัง
หอยหอมเนาะ
ยังดิบอยู่ หอยหอม เฮ้ย ต้น นี่ปิดแฟลชเนาะพี่น้อง อ่ะ เปิดแฟลชก่อน
ให้เป็นคนเฮ็ดนี่
เอ้า บ่ตาได้อะ
คือมันแซ่บแท้
แซ่บบ่ ว่าเลยนะ ว่าอยู่ ถุงยางนี่ก็ตั้งใจแบบห่อไม้มันละลายนะ เพื่อนั่นเพื่อนี่
เพื่อเก็บหอยเนาะ บ่ตาเนาะ
เฮ้ย นี่พี่น้อง หอยหอม หัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
เห็นเพิ่นกินในคลิปแบบว่าคือสุดยอดเนาะ
สุดยอด
เว้ย เอาทั้งกี่เนาะ เพราะว่าหาเก็บมามันยังแงะ
จ้ำแจ่วพอน้องตุน
เพื่อคุณภรรยาตำให้นะ
มีคนหักลูกหักเมียบ่ เออ พี่น้องเนาะ เข้าป่านำกันพี่น้อง
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
บ่าวจิตบ่าวแสนเบิกมาบ่ หอยเดื่อพี่น้องเอ้ย
ลองดูซะบ่าวต้า จ้ำเบะดู
หรือว่าหอยทาก หอยทากบ่
แล้วข้อยบ่เคย
เอ้า คนไทยก็ พี่น้อง คนไทยเพิ่นเอิ้นหอยทากนะ มาเลยได้พี่น้องเอ้ย ทางที่ใดก็ พ่อน้องตุนเพิ่นจัดการเพิ่น ดูเนาะพี่น้อง
ก็ได้ปิ้ง แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ได้
ทำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮ็ดกินอยู่ก็แล่นมา นี่ก็คือกระท่อม กระท่อมพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แรง
ให้เพิ่นเบิ่งไม้ค้ำแน่บ่าวต้า จักสิพาไปมื้อใด
ว้าย คักปานหยัง เออ เอาแม่นกเนี่ยแม่
ให้มันกินบ่
ข่อยยังถือกล้องอยู่ก่อน แพงเลย ขานกพี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่คือขาไก่เนาะ
เสียงหย่ำ มาแต่เทื่อกินข้าวจักรอบ กินตามบ่
สองสาม แล้วแต่สิว่า
<laughs>
นั่งกินเทื่อเดียว
กินตามเนาะพี่น้อง
ไม่ค่อยเห็นกินเทื่อเดียว กินแต่หัวแลงแล้วเลยมาได้
บ่มีเวลาบ่ อยากทำอะไรกิน
มันพูดว่าเพื่อเห็นสุดยอดแฮงอยู่หัวหอยเนาะ
เงาะ
ไม่ใช่ แซ่บโพดเนาะ มันจะบินแล้วจักบ่
โอ้ย น้ำคายพี่น้อง ของดีไม่น้อย
หัวหนึ่งเนี่ยต้องต่อสามคำ
นี่ก็สาม
เอ้า โอเค ทำเจ้ากินเลย ว่าครับ
พอแล้วบ่
โอ้ ต่อกิโล อิ่มแล้วก่อน เพราะว่าเบมใส่เบมใส่ต้องตอนไง ก่อนน้องตุนก็เบาเยอะเพิ่นงัดเต็มที่รถ
เจ้ากินให้อิ่มได้บ่ตา เขาพาด้วยพามาง่ายเลย
เอ้ย ย่านดอก เพราะว่าข่อยมีตัวช่วย M150 ไม่มีชีวิตบ่ <laughs> ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย บ่ได้โฆษณาพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ถืกแล้ว
กินอะไรก็ยังแซ่บ
แซ่บบ่
ว่าสิย่าได้บ่ตา มันยังแซ่บอยู่ ได้บ่
มาป่ามาดอนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย การอยู่การกินก็
ง่ายๆ เนาะบ่ตาเนาะ
ง่ายๆ คือกองไฟนี่เวลานอนเนี่ยสิเอาไปทางหัวพร้อมพี่น้องเอ้ย เพื่อแบบว่ายุง ถ้าเป็นหนูเป็นหยังพอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่เป็นกวางเป็นฟานบ่ค่อย
สิเล่าประวัติสู่ฟังบ่าวต้า มากับบ่าวคำเพิ่น มากับบ่าวคำเพิ่น หว่างปีหลังๆ นี่แหละ ผัดฝนตก ฝนตกเพิ่นออกมานั่นแหละ หาตัดไม้ปิ้งไม้หยังแล้วหมากบกหล่นใส่หัว <laughs> ขึ้นไห้เพิ่นกะ ตาเกือบหน่วย
บกมันสูงเด้พี่น้อง กกบกโตที่อยู่สูงเด้
ช่วงบกสุกเด้
แม่นๆ กะผู้ใดมักคลิปแนวนี้สไตล์นี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเม้นมาแหน่เด้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวต้าก็บ่ได้เข้าดุพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าสาวมีเพิ่นก็บ่อยากให้เข้าปานใด เป็นห่วงหั้นแหละพี่น้อง ป่าดงเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด มันปวดหั้นนะ
คนเคยไปหั้นนะเนาะ
คนเคยไป บ่าวต้าเนาะ ตุกน้ำก็เบิดแล้วก็ลงไปห้วยพี่น้อง มันมีหนองอยู่เนาะ มีหนองน้ำ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้าสิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้อาหารการกินเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย โอเค
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อคืนนี่เนาะ ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลบฟ้าหลบฝน แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ตอนเช้าก็พ้อเห็ดปวกเนาะ ยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย พวมฮุบฮูเนาะพี่น้อง หรือว่ากำลังเป็นสาวพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดปวกดงพี่น้อง ดอกขาวๆ เลย อยากพ้อแบบหมู่ใหญ่ๆ คือเพิ่นเอาลงคลิปเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวต้าเลาะเบิ่งก่อน เดี๋ยวเก็บตัวนี้เบิดก่อนเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ป้อ บ่าวเวียดกับบ่าวจิต เพิ่นพ้อโตอีเห็นพี่น้องเอ้ย เพิ่น แต่ว่าเอาบ่ได้ บ่าวต้าพอได้แต่เห็นมันแล่นผ่าน ซุเพิ่นสองคนอ้อมบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังแข็งๆ อยู่เด้พี่น้อง พอได้เอ้อ พ้ออีกแม่เนาะ โอ้ พี่น้อง ฮากยาวเลย ดินดงฮากยาว ปุ้ย ผู้ ปุ้ย พี่น้อง บ่าวต้าเราหักเอาทีแรกบ่ฮู้ โอ้ ตัวนี้ดึง ป๊อ ฮากยาว ยาวเลย เขาบ่าวจิตบ่าวเวียดเพิ่นนำหน้าก่อนแล้ว ยังหาเก็บหอยไปนำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวต้าเลาะเบิ่งเห็ดปวกก่อน บางทีพ้อเนาะ พ้อหมู่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ พ้อหมู่ใหญ่ๆ นะแม่เนาะ โอ้ นี่ดอกเฒ่ามันบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ไป เลาะไปนำกันพี่น้อง ภาพก็อาจสิบ่นิ่งปานใด โอ้ บ่แม่นตัวนี้ บัดเพิ่นพ้อคือว่าหมู่ใหญ่แท้เนาะ ได้หมู่ใหญ่ๆ จักหมู่หนึ่งนี่ ปุ้ย เต็มถุงยาง โอเคแล้วล่ะ เมื่อคืนนี่นี่ถ้าฝนบ่ตกนี่ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย สัตว์ป่าออกหลายขนาดเมื่อคืน แต่ว่าประมาณ 9 โมง ประมาณ 8 โมง 9 โมงแหละ ฝนก็ตกลงมาเนาะพี่น้อง เขาเปิดปิดเพิ่นไปใช่เลย วู้ โอ้ พี่น้อง ได้ยินเสียงโอกเทิงเนาะ นี่นะ ต้นหมากแงวพี่น้องเอ้ย บ้านนาหานะหมากแงวเนาะ ยามนะ เหลือแต่ง่ามัน โอ้ ได้เห็ดปวกอีกเด้เนาะ บ่พอแกงทำได้นี่ ใส่กับก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เอากับกระแลบเข้ามาใส่ อีเห็นเมื่อคืนนี่เนาะ โตใหญ่เนาะพี่น้อง เฮาแข่งนี่ แต่ว่าบ่าวจิตกับบ่าวเวียดเพิ่นอ้อมบ่ทัน บ่าวต้าแล่นมาพอดีโดดเลย ฝนตกกับก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ไปเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งไปนำกัน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง จบคลิปด้วยรูปภาพบรรยากาศตอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านทุกๆ คน ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวต้าแต่ต้นจนจบเนาะ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป หากว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย จั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวต้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย